อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันในเช้าวันศุกร์ครับ วันนี้กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่าจะกดส่งเป็น Super Thanks ก็จะขอบคุณเพื่อนๆที่คอย support มากๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูนะครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนเสื้อของสิงห์บลูคาเฟ่ครับที่ร่วมกับอัมโบรตอนนี้เนี่ยทะลุสี่ร้อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราปิดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรีบผลิตแล้วก็ส่งให้ถึงมือเพื่อนๆต้องบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนนะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวกันหน่อยครับก็มีรายงานบอกว่านักเตะบางคนในทีมของมาเรสกายังคงอยู่ที่เซเรนะครับ ที่ตั้งของสนามซ้อมคอปแฮมเพื่อลงฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับเกม Premier League นัดต่อไปที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้โดยในการซ้อมวันพฤหัสเนี่ยได้มีการเสริมผู้เล่นในการซ้อมจากเชลซีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ และก็มีฟิลิปเป้โคเอลโยผู้จัดการทีมเชลซีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พร้อมกับทีมสตาฟของเขาเนี่ยได้ชมการซ้อมอยู่ข้างสนามด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มาร์ค คูคูเรยาครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อคุณมี Impact มากขึ้นผู้คนจะรู้จักคุณมากขึ้นการเป็นแชมป์ยูโรคือการจารึกประวัติศาสตร์และมันจะติดตัวคุณไปตลอดยังไงซะผมก็ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองห้าใบทั้งๆที่ผมแทบไม่ได้ทำฟาวล์พวกเขาจับตาดูและคอยเล่นงานผมพอสมควรพวกเขาวิ่งหาผมอย่างรวดเร็วครับโดยเฉพาะในเกมเยือนซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะพวกเรา ชนะพวกเขาก็คือสเปนชนะอังกฤษนะครับผมมีส่วนกับประตูชัยซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในประเทศพวกเขาดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องปกติเพราะพวกเขาเจ็บปวดนะครับก็คูคูเรยาสัมภาษณ์เหมือนประมาณว่าถูกเพ่งเล็งพอสมควรนะฮะใน Premier League นะครับขณะเดียวกันคูคูเรยาก็บอกว่าจำนวนนัดและการแข่งขันนะมันเยอะเกินไปครับพวกเราไม่ใช่หุ่นยนต์ครับเราสามารถเห็นได้แล้วว่ามีนักเตะบาดเจ็บเยอะขนาดไหนในตอนนี้ก็มีทั้งคาบาคาวแล้วก็โรดรีซึ่งมันแย่มากๆขณะเดียวกันครับทางประธานยูฟ่าก็คือทางเซเฟรินก็ออกมาบอกถึงโปรแกรมที่มันเยอะเนี่ยเขาบอกว่าพวกเรายอมรับว่าตารางการแข่งขันในค่อนข้างแน่นครับแต่ผมต้องเสริมในเรื่องนี้ว่า ว่าใครเนี่ยเป็นคนบ่นพวกที่บ่นก็คือเหล่านักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงและสโมสรที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปถึงยี่สิบห้าคนส่วนคนที่ค่าเหนื่อยน้อยกว่านั้นเนี่ยแล้วก็มีแค่สิบเอ็ดคนเขายังไม่บ่นเลยนะครับพวกเรารักที่จะได้ลงเล่นจะตายนะครับก็มุมมองแกแปลกๆนะสำหรับเซเฟรินนะฮะ ขณะเดียวกันครับแกรมไบลี่ผู้สื่อข่าวชื่อดังก็บอกว่าพวกเขาจะพิจารณาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับอาจไม่ใช่ในเดือนมกราคมแต่พวกเขารู้ดีว่า ต้องการนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาเพิ่มอีกคน นี่เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากครับเป็นสิ่งที่พวกเขาตระหนักอยู่แล้วว่ากำลังจะอยู่ในการพิจารณาและคำถามว่าพวกเขาจะตัดรีซ เจมส์ออกจากทีมไหมหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์เดียวกับคอนอร์ กาลาเกอร์หรืออะไรทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ารีซ เจมส์ก็น่าจะยังอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าสังเกตไหมครับว่าบอร์ดเริ่มพิจารณาแล้วเพราะว่ารีซ เจมส์ช่วงหลังไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับขณะเดียวกันครับแมตต์ลอรายงานบอกว่าลีคาสลีย์เนี่ยมีความคิดอย่างจริงจังในการจับจูดเบลลิงแฮมไปเล่นในบทบาท false nine ครับให้กับทีมชาติอังกฤษถึงแม้จะมีกองหน้าธรรมชาติที่สามารถลงเล่นแทนแฮร์รี่เคนได้ถึงสองคน โดยที่ลีคาสลีย์ออกมาบอกครับแกพูดถึงเรื่องโคพาเมอร์ยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเขาบอกว่าคงไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กซ้ายฟอร์มของโคนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับและผมคิดว่าเขาพกฟอร์มการเล่นนั้นติดตัวมาด้วยในสัปดาห์นี้เขาเป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นครับเป็นนักเตะที่ผมได้ร่วมงานมานานกว่า สี่หรือห้า ปีแล้วดังนั้นโคพาเมอร์จึงอยู่ในจุดที่มีโอกาสมากกว่าตัวรุกคนอื่นๆในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันพรุ่งนี้หรือว่าเกมคืนนี้นั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากกีฟมีสปอร์ตครับรายงานบอกว่าโอกาสที่มิเคโลมูดริกเนี่ยจะถูกส่งไปยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวเพื่อเรียกฟอร์มของเขาให้กลับมาเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับแต่นี้ก็ยังตีไว้เป็นลือก่อนเพราะว่าไม่ใช่สื่อหลักนะฮะ ส่วน Daily Mail ครับรายงานบอกว่า Premier League เนี่ยต้องการให้สโมสรต่างๆเห็นด้วยกับแนวคิดการถ่ายห้องแต่งตัวนักเตะระหว่างการถ่ายทอดสดอีกหนึ่งแนวคิดคือการสัมภาษณ์ระหว่างช่วงพักครึ่งโดยจะสัมภาษณ์นักเตะหรือผู้จัดการทีมระหว่างที่กำลังออกจากสนามหรือกลับมาลงในสนามนะครับแหมมันก็พยายามหาเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นการตลาดที่น่าสนใจแต่บางทีเนี่ยไปสัมภาษณ์ช่วงพักครึ่งเนี่ยทีมที่บอลตามหลังอยู่ก็อาจจะไม่อยากคุยก็ได้นะฮะขณะเดียวกันก็มีสถิติน่าสนใจครับบอกว่าโรเบิร์ตซานเชสมีสถิติเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟมากที่สุดใน Premier League ตอนนี้ที่สามสิบสามครั้งนะครับ นอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของเรนาโตเวกานะครับบอกว่าตอนที่ผมใช้เวลาอยู่กับลิสบอนเนี่ยผมไม่ถูกเลือกเลยนะครับในเวลานั้นเนี่ยผมตัดสินใจที่จะย้ายออกมาถึงแม้จะยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกลในอาชีพของผมครับแต่ผมก็ยังภูมิใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาและรู้ว่ายังมีเส้นทางอีกยาวไกลให้ผมไขว่คว้าจุดที่ผมต้องการจะไปให้ถึง ขณะเดียวกันเวก้าก็บอกว่าผมขอขอบคุณกับลิสบอนที่ทำให้ผมมาตลอดสิบสามปีนะครับแต่ผู้จัดการทีมรูเบน อโมริมเนี่ยเลือกที่จะไม่เชื่อใจในตัวผมและผมก็ได้พัฒนาเส้นทางอาชีพของผมใหม่ในต่างแดนผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้อยู่เชลซีครับผมมีความสุขมากที่สโมสรแห่งนี้ นอกจากนี้เรโตเวก้าก็บอกว่าผมถนัดในการเล่นได้หลายพื้นที่ของสนามครับที่เชลซีเนี่ยผมได้เล่นทั้งบริเวณริมเส้นตรงกลางกับบทบาทกองกลางตัวรับรวมถึงบทบาทกองกลางที่ต้องหุบเข้าไปด้านในให้มากขึ้นนั่นคือบทบาทที่โค้ชคิดว่าผมควรจะเล่นครับผมพร้อมที่จะลงเล่นถ้าหากถูกเรียกให้ลงสนาม ขณะเดียวกันไมเซสไกเซโดให้สัมภาษณ์พูดถึงโคพาเมอร์ครับ เขาบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยได้กลิ่นของการทำประตูครับซึ่งมันช่วยได้เยอะมากเมื่อเราสามารถเมื่อเขาสามารถทำได้นะครับเมื่อเขาสามารถเปิดประเดิมประตูแรกเขาสำคัญมากๆต่อเราครับมันทำให้เราตั้งเกมได้ตั้งแต่ต้นเขาจะอยู่ในจุดที่สามารถต่อกรกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ นอกจากนี้ไกเซโดก็บอกว่าผมมีความสุขกับการเริ่มต้นฤดูกาลของเราครับเราจะทำงานหนักเพื่อให้เป็นอย่างนี้ต่อไปมันดีขึ้นในทุกๆเกมครับผมปรับตัวได้ดีขึ้นกับสโมสรแห่งนี้และกับผู้จัดการทีมคนใหม่ นอกจากนี้ไกเซโดก็บอกว่าเอนโซ กับตัวเขาเนี่ยก็คือเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับเข้ากันได้ดีมากครับพวกเราคุยกันคุณสามารถเห็นได้จากในสนามครับพวกเราเข้าขากันได้ดีและได้ลงเล่นด้วยกันมากขึ้น ขณะเดียวกันคอสตาซิมิคาสครับแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลออกมาบอกว่าโคพาเมอร์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเป็นการส่วนตัว เขาทำผลงานได้ดีเสมอครับเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับเชลซีถ้าเขาได้ลงเล่นเราต้องจับตาเขาดูเขาตั้งแต่นาทีแรก ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของแกรี่เคฮิลครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าความคงเส้นคงวาคือสิ่งที่เชลซีขาดมาโดยตลอดและในตอนตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะเห็นมัน นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของนักเตะชุดนี้ครับซึ่งพวกเขากำลังพยายามที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในตอนนี้ ขณะเดียวกันเนดุมโอนูฮาครับนี่คืออดีตกองหลังของ คิว พี อาร์ แล้วก็แมนซิตี้ก็ออกมาชื่นชมมาเรสกาครับเขาบอกว่าในตอนเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเรื่องเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องตลกครับเพราะผู้คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นในตัวมาเรสกาว่าจะรับงานที่นี่ได้แต่ในเชิงการคุมทีมและปรัชญารวมถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่านักเตะเริ่มเข้าใจว่าตัวเองต้องทำอะไรครับและเราต้องช่วยและเราต้องกล่าวถึงความจริงที่ว่าผลการแข่งขันในเชิงบวกจะช่วยให้ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงาน ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องแกเรธ เซาเกตครับออกมาปฏิเสธข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดเขาบอกว่าผมจะไม่รับงานคุมทีมในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจในเรื่องนี้ผมต้องการเวลาให้กับตัวเองในการตัดสินใจและก้าวต่อไปจะเป็นเรื่องที่สำคัญและผมต้องการเวลานะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็มีรายงานบอกว่าทีมทอล์คครับรายงานบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสรกาลาตาสรายเนี่ยอ้างว่าโอกาสที่พวกเขาจะเซ็นกับวิกเตอร์โอซิมเฮนแบบถาวรเนี่ยไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับซึ่งทางเชลซียังคงให้ความสนใจในตัวกองหน้ารายนี้ที่มีความฝันอยากจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเอซีมิลานครับกำลังมองหากองหน้าสไตล์ box to box และอาจพุ่งไปที่คานิชูเมกากับเซซาเร่คาซาเดสองนักเตะของทางเชลซีนะครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนนะเพราะว่าเป็นสื่อจากอิตาลีรายงานนะครับเป็น กาเซตตาเดโลสปอร์ตที่รายงานนะครับที่เหลือก็ข่าวยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็เป็นช่วงของทีมชาติซึ่งทีมชาติอังกฤษเนี่ยเจอกับกรีซนะฮะแต่ขออภัยด้วยคงไม่ได้ตามผลงานอะไรขนาดนั้นจริงๆวันนี้มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับก็คืออิตาลีเจอกับเบลเยียมซึ่ง ล่าสุดตอนที่ผมรายงานเนี่ยก็อิตาลีนำเบลเยียมอยู่ สองหนึ่ง นะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมหาอัปเดตให้แล้วกันนะครับจะได้ฟังไปทีเดียวเลยก็ มีรายงานว่าทางชาบี้อลองโซครับกุนซือของเลเวอร์คูเซ่นนะครับตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดครับที่จะดึงตัวมาร่วมทีมนะครับ นอกจากนี้เดลี่เมลก็รายงานว่าเควินเดอบรอยเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็เลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไป ที่เหลือก็มี รายงานครับบอกว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยนะฮะคือภายในสโมสรแมนซิตี้เนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะอยู่คุมทีมอย่างน้อยอีกหนึ่งปีนะครับก็เขาคาดว่าน่าจะ อย่างน้อยก็อีกสักหนึ่งปีซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเลิกคุมทีมหรือไปคุมที่ไหนนะครับที่เหลือก็ดูแล้วมีรายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจที่จะดึงโจนาธานทาแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวจะดึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับอัลฟองโซเดวีสแบบไม่มีค่าตัวนะครับโอ้ช่วงนี้มาดริดเนี่ยเน้นนโยบายไปทุ่มค่าเหนื่อยครับแต่ว่าไม่เน้นทุ่มค่าตัวนะครับที่เหลือก็ดูแล้วข่าวของเชลซีไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับมีเพิ่มเติมนิดนึงผมเห็นบทสัมภาษณ์ของรอยคีน นะครับเอ่อรอยคีนออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยทำสิ่งที่เขาควรจะต้องทำนะครับ ก็คนที่เข้ามาดูบอลเนี่ยคือพูดลักษณะเหมือนว่าเขายอมจ่ายเงินเพื่อจะมาดูโคพาเมอร์เล่นในสนามเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆผมว่านั้นได้เลยครับเมื่อเขาเดินไปในห้องแต่งตัว นะฮะแล้วก็เขาคงคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดซึ่งเขาสามารถพิสูจน์เรื่องนั้นได้นะครับอันนี้เป็นคำชมจากรอยคีนนะครับอันนี้เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ